รู้ไหมคนสวิสให้ความสำคัญกับเวลามากกว่าเงิน บริษัทที่สวิสบางบริษัทนะคะ จะให้พนักงานเลือกได้ว่าจะทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ เช่น บางคนได้เงินเดือนนะคะ 10,000 ฟรังก์เขาเลือกทำงานแค่ 90%ก็จะได้แค่ 9,000 ฟรังก์เงินก็จะหายไป 1,000 ฟรังก์หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 37,000 บาทต่อเดือน ซึ่งถือว่าเยอะมากสำหรับบ้านเรา แต่มีคนสวิสเยอะมากที่เลือกแบบนี้นะคะ หลายบริษัทก็ชอบให้พนักงานทำแบบนี้นะ เพราะ 1 ค่าใช้จ่ายลดลง 2 เขามองว่าพนักงานมีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้น เพราะเขาต้องทำงานของเขาให้เสร็จเหมือนเดิม ที่คนสวิสส่วนใหญ่เขาเลือกทำงานไม่เต็มเวลานะคะ เป็นเพราะบางส่วนเขาต้องการพักผ่อน เอาเวลาไปท่องเที่ยวต่างประเทศ เอาจริงๆที่สวิสเนี่ยเขาก็มีวันหยุดกัน 6 อาทิตย์ต่อปีอยู่แล้วนะ แค่นี้ก็มาเที่ยวได้เป็นเดือนๆแล้ว แต่ขนาดนั้นก็ยังไม่เพียงพอกับคนสวิสนะคะ คือแขจะบอกว่าคนสวิสเนี่ยงานคืองานนะทำเต็มที่ ถ้าให้ทำงานเกินเวลาเนี่ยก็ต้องจ่ายไม่มีนะคะ oh thank you มีแต่ oh money ค่ะ และต้องจ่ายมากกว่าเวลาทำงานปกติด้วย และบางส่วนเขาก็เลือกทำงาน 60% 80%ก็มีนะ เพราะต้องดูแลลูก เพราะคนสวิสเนี่ยจะพยายามเลี้ยงลูกด้วยตัวเองให้มากที่สุด เพราะจะได้ปลูกฝังและคอยอบรมสั่งสอนให้เขาเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม แขบอกเลยคนสวิสอ่ะให้ความสำคัญกับครอบครัวและการดูแลเด็กมากๆ แต่ไม่ใช่ทุกบริษัทจะอนุญาตให้เลือกทำงานกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ บางบริษัทก็ไม่อนุญาตก็มี แต่แขได้ยินว่าเกือบครึ่งหนึ่งของคนสวิสเนี่ยเขาเลือกที่จะไม่ทำงาน 100%นี่แหละทุกคนที่เขาเรียกว่าคุณภาพชีวิตที่ดีที่เลือกได้ คนสวิสอ่ะเขาเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตจริง ๆ ส่วนพวกเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรนะคะ เอาเป็นว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบของเราก็พอแล้ว